ช่วงนี้อากาศมันร้อน
หันตูดมาให้แม่อุ้มดูหน่อยหันตูดมาให้แม่อุ้มดู พ่อละครับป้าแม่
เอาดูคอย
พ่อละครับ พ่อได้เขียนลงให้ร้านนะแม่ มันสิเจ็บคนมัน
มันหนักหัวบ่สูงหัวมันจังเกิน
ถ่ายรูปก่อนถ่ายนี่นี่ แล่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 นี่
เฮ็ดหาไห้ก่อน
ถ่ายรูป ยืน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 ให้ ให้เด้อ
ยิ้มก่อนยิ้มก่อน
ตาหวาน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  เร็ว โอ้
มันก็จะปานขี่เราไรขี่เด้อ นั่นเตะอันนี้อีกแล้วมาแม่เป้าแม่เป้า
ตาเจ็บตาเจ็บ
มันก็เตะได้แม่ขาอ่อนไป
ตาเจ็บเลย ตาเจ็บมันคือมือใหญ่แต่ว่าหันน่ะ
ขอบอันนี้หน้านี่
โอ้มาให้เทเป้าให้มา
มาอ่านบนคางนี่
ให้ลูกเป้าให้ เพียง ไปเศร้าแล้วยกมือขึ้นยี่ แม่แม่เป้าให้ร้านเนี่ย
อะจึงอะจึงจึงจึง
เอา
จึง
ไม่เบรก
อะเต้นเต้นเต้นจึงจึง เตะดึงขาเอาแต่ขาอะตึงตึงอะเต้นเต้นหายสิเต้นงามเต้นดูจึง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 อะเด้งงับเด้งงับ เอ้า
งัดถึงงัดถึงงัดถึงงัด พอให้ลุงถ่ายคลิปให้แม่อุ้มเบิ่งก่อนเบิ่งความสนของหนูก่อน ว้า ที่ถ่ายน้องอยู่นี่ เบิ่งเด้อ
มันนี้เพิ่นไปเที่ยวดิ
บ่
มันเป็นอีหยัง
ไปเลย
เฮ้ยเก่งจังเลย
ดมดากน้องไปดมดากน้องก่อน
ดมดาก
ดมดากดมดากเร็วดมดากน้องเร็ว
ดมไปเร็ว
เอียะเอาไหมดมดากน้องเร็ว ดมดม
ดมดม
ดมดมดากน้องก่อน ดมดากน้องก่อนมาดมดากเร็ว ดมดากน้องก่อนเร็ว
ถามแน่ว่าสนองมันเป็นหยังเป็นบาทดีว่า